ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีพานเทือ พานเทือพี่น้องผม เอาพานเทือสิมาหยังครับนี่เห็นอุปกรณ์แล้ว
ขุดปลาไหลพ่อหูปลาไหลไว้นะ
พ่อหูปลาไหลไว้สิขุดปลาไหลอุปกรณ์ เหล็กแหลม แท่งปลาไหลเสียมจอบไป บ้า สวัสดีครับพี่น้องผมไปลุยกันเลยพี่น้องผม กับบ่าวมีพานทือชาวอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม เอาหอดบัก เนี่ยแก่ข้าวไปน้ำพี่น้อง ยายมันเห็นฉลากเด้อล่ะบ้ามีว่าทันกาท่ายไปเลยนี่ มันติดติดกล้อง ไปบรรยากาศท้องให้ท้องหน้าพานทือว่า กิ้งก้างไปเอินบ้ามีอยากให้พี่น้องได้เห็นกันครับว่าสิไปตะลุยตลาดแตวอยู่ไฟแม่แม่ผุนบ่ได้ไปพี่น้องผม ย้อนพานทือบอกว่าต้องมาว่าสั่นบ่มาบ่ได้พี่น้องผม สงกรานต์กินไปความ อืม <laughs> ดึกขวดถิ่มแล้วเอาท้ายได้พี่น้องผม บ้ามีเห็นหลายช่องเฮ็ดพานทือบอกว่าก้นไปทาแล้วว่าท่านเป็นจังไรพี่น้องผม ลุย บ้าวเกาหลีอยู่ของไข่เนาะแต่ โบยกลางสาเลยพี่น้องผม
ก้นขาดิแต่ว่ามันมากเลย
มันไปทางไหน เอาปลาไหลว่าท่านพี่น้อง บ้า ว่าสีท้ายทอดสวนบุรีคันว่าเจียงใจเย็นนี่พี่น้องผม เขามาลุ้นกันว่ามันสีมืดมันสีคำบ่เนาะพี่น้องเนาะมันสีมืดมันสีคำบ่คันคำบ้ามีว่าสิไปเวื้อกับพวกไส้หนูกับบ่ได้ไปหรอก เอาพานทื่อจัดไป เพื่อพี่เพื่อน้องก้นไปเรื่อยๆพี่น้องผมอันนี้เป็นสาที่เขาเคยมาใส่ปลาไหลแล้วเนาะพี่น้องเนาะมันไอ้นี่ โอ้ปลาไหลอยู่น้ำจังสี่บ่พานทื่ออย่าง โอ้เอาโอ้ยนี่เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ก้นลงไปเห็นบ่หูนี่ นี่เด้นี่ หูปลาไหลชัดๆพี่น้องผมนี่
นี่เด้นี่เด้
โอ้
เออ
โอ้พี่น้องผม จัดไปพี่น้องผมจัดไปพี่น้องผม หูปลาไหล เคียงเคียงเอาผ่านเถอะลุย มันสิมีหลายตัวบ่ขึ้นว่า
มีตัวพี่หุ่น
โอ้โอ้ โอ้ สุดยอดพี่น้องผม คำเป็นคำมืดเป็นมืดพี่น้องหวังว่ามันสิมีเป็นโล่เนาะพี่น้องเนาะ
พ้นแล้ว
เอาให้เรียบพี่น้องผม คันได้เอาเอาให้เรียบผ่านถือว่า เป็นครั้งแรกคือการที่บ้าวมีได้มาก้นปลาไหลแนวนี้ตามที่พี่น้องติดตามมาตั้งสี่ปีสามสี่ปี มีคลิปนี้แล้วพี่น้องผมเอาปลาน้ำแห้งเอากันแนวใดถ้าเบิ้ง
โอ้
อ่าเอ้ยเป็นแนวนี้บ่ยัน
หลาย
เห็นแตะพันสารดิไอ้นี่
พี่เด้
เว้ยนี่พี่น้องแม่นเบิดตัวน้อยตัวใหญ่
เนี่ย
แม่นเบิดพี่น้องผม บ่มีผู้ใดมากวน บ่มีผู้ใดมากวน เฮาเอาก้อนหมูเลย เสียจังไดล่ะพันถือบาท ต้องแท่งเด้อ ฮึมืออื่นบ่เหมือนมืออื่นบ่ได้เด้นี่คันได้มาก้นจังซี่แล้วนี่ซ้ำก้นไว้ให้เขาเจ้าเด้นี่
โอ้ยผมเอาแล้ว
มาโพด สอดแจ้งกับสอดแจ้งพี่น้องผมแต่ว่าตัวนี้ใหญ่แท้ผ่านเถอะ <laughs> บักเอียบแน่นอนพี่น้องผม อุ้ยเอ้ยมีตั้งหูปลาไหลเอ้ย
ไหลหน่อย
น้อยก็เอาแล้วเนาะกันหูปานนี่ ข่อยไม่สีจง ลุยไปน้ำกันพี่น้องผม มันก็ที่อยู่ขี้ดินทางไต่นี่ตัวของผ่านเธอ
นี่นี่แล้ว
มันสิหลายตัวอยู่เดี๋ยวนี้นี่พี่น้องผมบริเวณสาเพิ่นจูด เพิ่นถนัดจูดเพิ่นก็จูดเนาะพี่น้อง หนูเพิ่นบ่มีก็เงืดคือกัน
โอ้ยนี่ด้วย
เมียแล้ว บักสองสาวซอยบ่ได้พี่น้องผม ป้ามีสิคนซอยก็เกรงใจ เอากันเต็มเต็มพี่น้อง เอากันเต็มเต็มเลย คำเป็นคำผ่านถือว่าจริงๆว่าสิส่วนมาอำเอื้อนที่ผ่านถือบอกว่าเอามือนีรถว่าสั่นไปต้มกินแรงเพิ่นว่า หืมหืม มันเป็นฮอดหรอบ่ผ่านถือ ขี่ไล่งัดขึ้นมาจักตัวสองตัวก้อนก็ยังดีนะพี่น้องนี่เบิ่งกัน จังไดสิแท่งบ่เอาเหล็กไปใส่นี่ ลืมว่าเป็นศาสตร์ดิ
โอ้ยใส่
มันดิเหล็ก
มันเหนียวดิ เดี๋ยวสิเอาไว้กับเคาะนี่
เอาบ่ โอ้ไปตะเคาะ เอา พ่อมีอหยังให้บ้ามีซอยได้บอก มันสิบ่สับขาดเครื่องตัวละเอียด นี่บ่วิธีเอาปลาไหลน้ำแห้งเย็น เทื่อแรกดิพี่น้องนี่ บ้ามีบ่หูดิว่าต้องเอาจังซี่ เห็นตาบุญเพิ่นพากันเอาเด้อพี่น้องผมกลปลาไหลเนาะพี่น้องเนาะ แทงพี่น้องผมบาทนี่ เอาไปดีไซน์บ่อย่างทางใด
บ่ใส่
รุ่นกันพี่น้องผม มันเป็นแนวใดเดี๋ยวนี้ คันเห็นก็เห็นนำกันเทเรียกนี่ละบ้าวมีก็บ่ฮอก็เคยพอ อ่ามันล่มปานนี้บ่ผ่านเถอะ
ลมดิ
หึ ห้องอูกยุ่นติผ่านเถอะ แม่นแล้วมันว่านี่
บ่
หึ หึจังไดพี่น้อง
ถือไม่เลย
บ่ไม่บ่ ไม่ยังคือไปอยู่เลิกแท้ นั่นเดียวอ้วกอากอ้วกอากอยู่นั่น สิไล่ คลิปนี้ต้องเอาจักตัวก่อนเนาะพี่น้องเนาะมื้ออื่นมาเอาตัวก็บ่เป็นหยังนั่นนะแต่ว่ามื้อนี้ต้องเอาจักตัวไปก่อน
แม่นบ่
ครับผมให้พี่น้องได้เห็นกันนะผ่านทื่อว่า บ่แม่นแหกการแหกตาพี่น้องผม โอ้โหเสียงดังอ้วกอากอ้วกอาก แต่เก่าเจอผ่านทื่อนี่บ่รอดนะคันได้แท่งแล้ว
ไปใส่วะ
นี่หูนี่นะ ต้องได้ใส่ไฟซอยพี่น้องผม ต้องได้ใส่ไฟซอยแล้ว ขี้ลายออกมาจากตัวก่อนเดือผ่านถือเอ้ย ให้พี่น้องได้เบิ่งกันมันมันใส่ขึ้นตัวละหูนั่น เลือกปันนี้ตัวนี้ เอาเอาปลาไหลน้ำแห้งพี่น้องผม คลิปนี้จังได้ต้องรอดพี่น้อง แทงลงไป ขันแห้งก้อนนี้แห้งสิก้นยากกว่านี้ตัวนี้ โอ้ยบ้ามีว่ามันสิกินก้อมพี่น้องผม ว่ามันสิกินก้อมที่ผ่านถือยัน <laughs> เอ้ยยังกะละก็เห็นส่วนมายังไงเฮ้
เสียล่ะ
เอา โอ้เป็นตะเงือดที อ่า อ่าเอ้ย ปลาไหลผีสิงบ่ เอา เอา โดยประสบการณ์ผ่านถือว่าใครมาเอาจังได้ก็บ่ผ่านว่าสั่นพี่น้อง ก็บ้ามีกับใจตุ่มๆต่อมๆยุ่นแล้วของมันคำแล้วเนาะ
มึงก็เสียนเรียนออก
เอาเลียนออกแบบใด
เรียนออกไปพุ่นเนี่ย
พี่น่ะ มันสิเป็นไปได้จังไดผ่านถือ ปลาไหลสิเลียนออกหูพ่นน่ะพี่น้องบ้ามีกับหัวขวนอากๆเดียวอย่างนี้ ก็ถ้าเบิ่งกันพี่น้องผมมันมีหันบ่ มัน <laughs> ก็สิตัวใหญ่ยุ่นเหลียวหูใหญ่ก็เนาะ เอาเอาเอา ครั้งแรก ด้วยประสบการณ์ของผ่านทื่อนี่บ่หน่อยก็แล้วกัน มันพี่น้องผม ติดตาม อี พี สองกันได้เลยคลิปนี้จังได้ก็ต้องมีจักตัวก่อนแหละคันสันให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้พี่น้องผม ส่วนมาปานนี่พลาดบ่ได้เด้ผ่านทื่อ ค่อยเอาจริงเอาจังเด้ นั่งเบิ่งอย่างเดียวบ้ามีแท่งก็ได้อยู่ มีเล็กแท่งกันเดียวมืออื่นเดี๋ยวเอาทีมงานมาอีก เอาพี่น้องผมพี่น้องผมเห็นแล้วตัวหนึ่งเห็นแล้วตัวหนึ่ง เห็นแล้วตัวหนึ่งตัวน้อยตัวใหญ่บ่หูเอามาผ่านทื่
ลูกมันลูกมัน
อย่างหน่อยๆเขาก็เห็นตัว นั่นพี่น้องผมนั่น นี่นะพี่น้องย่างเบิ่งผ่านทื่อ นั่นพี่น้องผม เอา ตัวไม้บาทนี่
ลูกมัน
โอ้ลูกมันแม่นบ่นี่เห็นแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ให้มันว่าปลาไหลมีจริงพี่น้องผม อ่ามันตัวใหญ่ก็สิยุ่งสีคือกันแม่นว่ากันคนไปได้
อยู่นี่ทั้งสี่แล้ว
โอ้ยมันตรงโฮมกันอยู่นี่ละผ่านทื่อกันวางซั่น นั่นดิหู
โอ้ยใส่บ่
โอ้ดึงว่าผ่านทื่อ
โอ้ตัวใหญ่มันเสียตัวนี้
นี่พี่น้องผม นี่ คือมันคือมันเห็นตัวว่าง่ายๆแต่ว่าตัวใหญ่เขาว่าท่านใดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่พี่น้องผม สักครู่เนาะพี่น้องเนาะนี่ เป็นปลาไหลเคียงเคียงนี่ละ กวนตาตัวน้อยปลานี่ยังอยู่เลือกอยู่พี่น้องว่ามันจีไก่เดียนเลยครับเด้อเป็นปลาไหลพี่น้องผม เดี๋ยวเอา เข้าไหลไปเรื่อยพี่น้องผมเข้าไหลไปเรื่อยเดี๋ยวพอบักเอฟ ปฏิบัติการเที่ยงเริ่มอีกแล้วพี่น้องผมหูบักใหญ่นั่น ส่วนตัวน้อยๆนี่ปล่อยไป ขี่ไล่กันลากขึ้นไม่พี่น้องในเบื้องกันอีกจักตัวนี้เป็นอย่างไร จัดไป อีหยังพี่น้อง อีหยังพี่น้องดังอ้วกรวด บ่หูละบ่หูละ บ่หูละ
ขุดขุดตัวนี้เนาะ
เฮ้มันบ่มันดังว่าหันแปลว่าอีหยังผ่านทื่อ
มันถึงหูมันบ่
จักแล้วเอาพี่น้องรุ่นด้วยใจระทึก รุ่นด้วยใจระทึกบ่เมื่อกระสร้างพี่น้องผม บ่ได้ตัวบ่กลับคลิปนี้ต้องให้พี่น้องได้เห็นตัว บ้า เอาหูอุ้ยหูบักใหญ่เลยผ่านเถอะ
มันกลับไปพี่ตัวนี้
เอาแท่งถือกอยู่แม่นวะหันเบิ่งเอาหูน่ะ
บ่ถือ
เอา
บ่ถือตัวมันเด้
อุ้ยเบิ่งหูบักใหญ่เลยพี่น้องผม โอ้ยกระดังอ้วกโลดเนาะ
ตัวเล็กหลายตัวที่ตัวนี้
ว้ายมันสิบ่เป็นคู่สีผุนตีผ่านเถอะ ฮึ ดังอ้วกโลดพี่น้องเดี๋ยวฟังเสียงน้ำกัน มันอยู่บริเวณนี่แหละนี่นี่บริเวณนี้พี่น้องตีเส้นเลย ตีเส้นเลย นั่นมันขึ้นไปทางขาผ่านถือ เออมันขึ้นไปทางขาผ่านถือ
มันกลับมาพี่อีกแล้วตัวนี้
เอา บ่รอดพี่น้องผมการผ่านถือได้ศูนย์ปานนี้บ่รอด บ่อยู่พี่น้องวังหัน ฮึ ฮึ เสียงอะไรอยู่ไหน ค่อยว่าแม่นผีไหม อุ้ยเสียงพี่น้องผม เสียงจวดเลย นั่น โอ้คือเล่าใจคือระทึกขวัญเลยวะ มันสิบ่ดีดดวงออกมาเลยบ่คันแนวนี้ อ่ะ นั่น เอาติดตามด้วยกันยากกับพริบตาพี่น้องผมกับปลาไหลตัวนี้ยากกับพริบตาว่างหันเที่ยงอยู่นี่บ่อยู่
มันหูมันอีกวะ
มันสิเลียนวนอยู่ใส่วะ
ไม่ได้หนีแล้ว
ฮะ มันตะเกิดกักเสียพี่น้องมันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้บ่มันดังอ้วกอากอ้วกอากอยู่อย่าง
หูมันไหลเลย
ฮะ
หูมันไหลเลย
เอาคำแรงมาแล้วพี่น้องผมบาทที่นี่ คำแรงมาแล้วแนวนี้ฟ้าสีสลัวแล้วบ่เป็นหยังสู้ต่อไป บ่ได้ตัวบ่ยอม คันได้มากันปานนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ สาไผก็ขออนุญาตบาทคำเด้อครับเด้อ เฮามาหาอยากหากินพี่น้องผมบ่ได้มาลักปลาพี่น้องผม อีหยังวะ ไปตั้งเงินเถผ่านถือมันสิหลุดไปใส่ได้ปะ
อยู่นี่หนีแล้ว
ฮะ
นี่หนีแล้ว
ค่อยเงินคักแถว อันนี้เขาแท่งลักษณะไรแม่นวะไล่ให้มันลงผีแม่นวะ ท่านถือว่ามีเหลียดว่าสั่นพี่น้อง ถือแหลมอยู่ว่าสั่นนั่นแหลม ก็ก็ต้องรุ่นกันละว่ามีว่าเป็นเซียนแต่ว่าเพิ่นเป็นเซียนเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งกัน คันว่ามีเว้าดูเว้าขี้โม้ก็อย่าว่าบ้ามีเด้อครับเด้อ ตื่นเต้นเป็นธรรมดาเทื่อแรกคำมืดปืดตามาจังไดตัวนี้ก็เอาให้ได้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะก่อนสิไปต่อ อี พี สองเป็นมื้ออื่นมื้อฮื้อก็ได้ เพราะว่า บ้ามีก็อยากเห็นตัวว่าปลาไหลยุ่งสิอยู่แนวใด เห็นตัวแล้วพี่น้องผมเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้วคลิปนี้คลิปนี้ได้แล้วพี่น้องผม น้ำแม่น้ำแม่น้ำแม่เดี๋ยวมามาพี่พี่น้อง แทงบาดพี่น้องผม เอา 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 โอ้ดีแล้ว เอา เอา เห็น เห็นตัวคักๆแม่ โอ้ยตาย เห็นตัวคักๆที่พี่น้องว่าหันนะว่ามีบ่ได้ตัวเด้นี่สาบานให้ตาย ห้อยเลือดก็เห็น เดียวยากเลย
หนักเลย ตัวนี้ดิ
ใหญ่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 เห็นแล้ว ใหญ่อยู่พี่น้องตัวนี้เดี๋ยวลากข้อขึ้นมาพี่น้องก็เห็นดอก ปฏิว่าทีมงานเฮาขี่โมขี่ตัวบ่แม่นเด้อครับเด้อ เห็นตัวเห็นตัวนี่เหลี่ยมไอเหลี่ยมมากมากอยู่ที่พี่น้องเห็นบ้านนี้ เขาสิก้นไปยังไงล่ะบ้านสิเคยเห็นตัวบ้านนี่ก็สิเอาบ่ได้ซั่นบ่
ถึงแล้ว
ฮะ <laughs> ในที่สุดคลิปนี้ ก็เอาอยู่พี่น้องผมเรียบร้อยดี โอ้ยอยู่นำกันมืดปานนี้เนาะบ่ได้ยักตัวก็บ่จักคำว่าเลย เฮ้ยมามามาจับ ให้บ้ามีจับอยู่บ่โว้ยพี่น้องผม เล็กอยู่บ่นี่เล็กอยู่บ่นี่
อยู่
อยู่บ่อยู่บ่เล็กงอเลยพี่น้องผมเล็กงอเลย เอาเอา ลากมันขึ้นมาผ่านเถอะ เอา ลุ้นน้ำกันพี่น้องผม ช็อตเด็ดผ่านทื่อดัง เอา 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 สู้กับปลาไหลไงพี่น้องผม สู้กับปลาไหลไง เบิ้งเอาลวดเบิ้งเอาลวด
โอ้ยไปแล้ว
อ้าว บ่มันอยู่เหล็กบ่เห็น
อยู่
เอออยู่เหล็กอยู่พี่น้องอยู่เหล็กอยู่ยังอยู่ยังรุ่นต่อไป ยังรุ่นต่อไป
โอ้ยขึ้นมาเนาะ
เอาสีหน้าท่าทาง
โอ้ย
รุ่นสีหน้าท่าตา เบิ้งเอาลวดพี่น้องผม
โอ้ยผ้าเหล็กหมุนไปเลย
ผ้าเหล็กหมุนไปเลยแทงไว้อย่าอย่าเจาะอย่าปล่อย แง่มันเข้าไป แง่มันเข้าไปพี่น้องผม ให้รุ่นสีหน้าผ้าทื่อดีกว่ารุ่นปลาไหลอีกเอาดึงดึง ดึงพี่น้องผม เอา เอ้ยเหี้ยแตกเหี้ยแตก อุ้ยกระดูกลั่นพวดพวดเลยพี่น้อง เอา อุ้ยวาวมีเลยตัวฟาดถือดิพี่น้อง เอาเอา สองมือบักเอฟ สู้กันเถอะ สู้ สู้เอาใจหน่อย ขันมาไหวกันไอ้ไฟมือไปก่อนว่ามี โอ้ยมาจากที่บ้านเนาะ โอ้ยเลยตัวฟาดถืออย่างพี่น้องผมทีมงานว่ามีมาซื้อเปลี่ยนแนวนี้เนาะฮันนี่เกิดมาครั้งนี้ เอาอยู่ว่ามันตัวใหญ่เลยขันแนวนี่ ใหญ่บ่พันเถอะ
ใหญ่อยู่
ใหญ่อยู่เอาลุยบุกมัน บุกมันเอาออกมาเอาออกมาให้ได้เอาออกมาให้ได้โอ้ยผู้ใดว่าหน่อย ผู้ใดว่าหน่อยพี่น้องผม
หางมันเหรอ
โอ้ยถือหางกับของแมนพี่น้องผม โอ้ยโอ้ยพี่น้องได้ยังสี่อีกสองสามตัวอยู่เลยพี่น้องผม อยู่เลย
โอ้ยดึงออกยาก
อุ้ยผ่านถือเจ้าสุดยอดเด้อเจ้าบ่น้อยหน้าไฟในปัตตภีผ่านถือ เจ้าบ่น้อยหน้าไฟในปัตตภี
โอ้ยังอีกสองหูว่ะ
แจ๋วพี่น้องผมเอายอมรับฝีมือผ่านถือเด้อที่แรกว่ามีพ่ออยากเสียวันใดได้อันมาเอาน้ำแห้งๆแนวนี้ ประสบความสำเร็จพี่น้องผม ได้ตัวนี้แล้วเอาอีกว่านี่มืออื่นเนาะ มืออื่นพี่น้องผม แต่ว่าย่างหน่อยๆคือคือมันคำน่ะนะมันเมือด มันเมือดพี่น้องผม มันเมือด บักเอฟผู้ใดว่าน้อยก็สร้างบ้ามีว่าใหญ่ ผู้ใดว่าน้อยก็สร้างบ้ามีว่าใหญ่ปลาไหลตัวนี้ ประสบความสำเร็จพี่น้องผม เอาเกินได้ผ่านถือ ส่วนตัวน้อยๆนี่เอาไว้จังไดนี่ถิ่มลงไปโลด ให้มันหมดเอาบ้ามีขออนุญาตปล่อยเด้อ อืม อืมปล่อยตัวนี้ เขาสิเอาตัวนี้เมียพี่น้องผม
ช่วงหางมันดึงออกยาก
เออ
ช่วงกลางมัน
โอ้ยเลยตวนผ่านทื่อครับพี่น้องผม ว่ามีแบบรู้สึกได้เลยว่าผ่านทื่อนี่ สู้สุดใจ คันบ้ามีก็ยักสีซอยยังไงประสบด้วยประสบการณ์ล่ะกะ ความขี้ไล่ของบ้ามี มือจังมาตอนว่านี่ ครับผม เอาผ่านทื่อ เนี่ยใส่ อู้ เอาขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามขอบคุณผ่านทื่อหลายๆด้วยครับเด้อ เอา เอา ไป ส่วนอันนี้มืออื่นมาอีกเนาะผ่านทื่อเนาะมันหลายตัวไหม ผ่านทื่อว่าหลายหูพี่น้องผมส่วนนี้เอาไว้มืออื่นเขาจะมาจัดการมัน ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมขอบคุณทุกการบ่ขามโฆษณาทุกการ หุ่มบ้ามีทุกการต่อว่าบ้ามีนะพี่น้องเด้อคลิปนี้บ้ามีก็ยอมรับผิดอีหลีบ่มีประสบการณ์ในด้านนี้เราก็ได้ใส่ผ่านเทื่อผ่านเทื่อกิ้งก้างมาไปว่าซั่นแล้วเบิ่งสีหน้าท่าทางผ่านทื่อตอนเอาแน่พี่น้อง บ้ามี โคตรแบบไร้โตนเลยนะแบบ บ้านเจ้าของจะเสียจังไดนะเพราะว่าแท่งถือหางแล้วก็ไปงัดออกมาไปงัดออกมาสัวสู่กับแห้งมันเนาะพี่น้องเนาะเอาขอบคุณครับพอกันคลิปหน้ามื้ออื่น อี พี สองพี่น้องผมมื้อนี้มืดแล้วผ่านทื่อบอกว่าขอลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับบ้วย เฮ็ดคลิปแล้วบ้ามีสิฟ้าไปเอาลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผมลุย